สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะรอพี่น้องมาอัปเดตบอสบอยบุ้ยกับน้องพลอยน้องเพชรลูกสาวเพิ่นนี่ก็คือมื้อเช้านี่นะครับหลังจากที่มื้อคืนนี้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนี่ไปทำการแสดงอยู่ ขอนแก่น อำเภอมัญจาคีรีนะครับดังนั้นหลังจากเสร็จงานใกล้ๆช่วงเช้ามาบอสบอยก็เดินทางนะครับ เตยล่าเรียบร้อยก็กลับเข้ามาบ้านมาหาลูกสาวแบบนี้พี่น้องโอ้ยได้พลังบวก ได้ความรู้สึกแบบสดชื่นสดชื่นได้กอดลูกสาว <laughs> เพิ่นก็ถามได้คิดฮอดพ่อบ่เพิ่นว่าในพี่น้องโอ้ยเบิ่งแล้วก็น่ารักน่าซังแต่ว่ามื้อนี้นะครับบอสบอยซอแอนน้องพลอยน้องเพชรที่บอสบอยบอกในคลิปก็อาจสิเดินทางมาจังหวัดมหาสารคามนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนะครับความน่ารักน่าเอ็นดูพี่น้อง
ดูนะ
ฮะ แม่ตื่นหรือยังลูก
ดูแล้ว
แม่ยังไม่ตื่น จะไปกวนแม่ไหมให้แม่นอนก่อน ให้แม่นอนก่อน เอา ให้แม่นอนก่อน
ดูที่ฉันนะ
อย่าเพิ่งไปกวนแม่ไป ให้แม่นอนก่อน อย่าโมโม ให้แม่นอนก่อน คิดถึงคิดถึงจังเลย พ่ออุ้มไม่ไหวแล้วนะทีละสองคนบัดนี้ พ่ออุ้มไม่ไหวเลยทีละสองคน ไหนไหนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จ๋า
ฮะ นอนตั้ง5 ทุ่มติ เมื่อวานไปไหน ไปไหว้ปู่เหรอ เมื่อวานไปไหนน้องพลอยไปไหนเมื่อวานเนี่ย
ไปปู
ไหว้ปู่ที่ไหน ที่ไหนที่นู่น ที่ไหน
คอย
เพชร ไปไหว้ปู่ที่ไหน
นอนหลับ
ฟ้อนไหม ฟ้อนยังไงลูกเมื่อวานไปฟ้อนถวายปู่ยังไง เมื่อวานนี่หล่าไปฟ้อนถวายปู่บ่ลูก น้องเพชร ไปฟ้อนถวายปู่บ่
เอ้าหนูจะมานวดอะไร
ไป
โอ้ย
โอ้ยใส่ชุดลายดอกเต็มที่แล้วนะครับสำหรับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์หลายๆครอบครัวนะครับพ่อแม่ลูกก็สิหาชุดที่เป็นลักษณะคือกันนะครับมาสวมใส่ <laughs> โอ้ยบอดบอยน้องพลอยน้องเพชรแล้วก็ซ้อแอนคือกันนะครับก็สิเตรียมตัวเดินทางนะครับน่าสิเดินทางมาจังหวัดมหาสารคามละมาหาคุณย่านะครับมารดน้ำดำหัวนะครับเพราะว่าในช่วงของสงกรานต์จริงๆอาจสิติดงานนะครับเพราะว่าต้องเดินทางต้องทำงานบ่มีเวลาช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดของซอแอนแล้วก็บอสบอยก็อยู่ไกลนำโอ้ยยิ้มตามยิ้มตามพี่น้องเบิ่งเบิ่งโอ้ย เป็นตันน่าฮักครับอิจฉาบ่พี่น้องแฟนคลับอิจฉาเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่คือความน่ารักเสาร์นี้ที่หยิบมาอัปเดต นะครับมาเฮ็ดให้พี่น้องแฟนคลับในหัวใจฟูกันอย่างแน่นอน